สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนะครับบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับ ที่จะพามาชมนะครับ ตัวเจ้า Hilux Revo ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตอนเดียวนะครับ นะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรุ่น Revo นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ เกียร์ธรรมดารุ่นปี 2020 นะครับ นะฮะ ตัว Z Edition เลยนะครับ ตัวตอนเดียวคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็นะครับจะพาไปชมนะครับ รอบๆคันนะครับ พร้อมโปรโมชั่นและก็สเปครถกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ150 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะครับ ตัวด้านหน้ารถเนี่ยก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ๆเลย กระจังหน้าใหม่นะครับ โทนสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีนะครับไฟนะครับ หลอดฮาโลเจนพร้อมโครมนะครับ multi-reflector มาให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะ นะครับ ตัวนี้ เป็นสีบรอนซ์เงินเลย ผมพาไปชมนะครับ ตัวเจ้าตอนเดียวคันนี้นะครับ ภายในกันนะครับ ว่าตอนเดียวคันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ ตัวตอนเดียวเนี่ยภายในก็ยังเป็นลักษณะเดิมนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีเป็นตัวจอนะครับ นี่ จอแบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะ หนังสีดำนะครับ อันนี้จากโรงงานเลยเดิมๆนะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองบานนะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกให้ นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะนะครับ ทรงยาวนะครับ กว้างขวางมากๆนะครับ เอาไว้ เน้นใช้งานบรรทุกกันเลยนะครับ เราไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ของไฟท้ายตัวรถนะครับ ไฟท้ายตัวรถก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่ นะครับนี่ สวยนะครับคันนี้ หล่อมากๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่นะครับ สนใจนะครับ เอาไปประกอบธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ หรือ นะครับ ไปประกอบกิจการต่างๆนะครับ ซื้อในนามบุคคลบริษัทนะครับ ได้เลยนะครับ ติดต่อผมนะครับ ผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ ก่อนได้เลย นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ลูกค้าก็ มาติดตามนะครับ ที่ช่อง YouTube ก่อนได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับ กับผมบอลนะครับโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ ผมเนี่ยก็จะเอารถ ทุกๆรุ่นของ Toyota นะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ มาให้ลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับ นะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็กลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ยังไง กลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ